สวัสดีครับผม ผมเป็นกรรมการนะครับผมในการโต้วาทีครั้งนี้ครับในหัวข้อเรื่อง ข้อแตกต่างระหว่างชายกับหญิงครับกับผม นายรัชตะอิทธิยาภรณ์ครับผมเป็นกรรมการผมขอเชิญอีกท่านหนึ่งครับ
ผมนายนิติธรโพโยธาครับเป็นกรรมการเหมือนกันครับ ขอเชิญ มาพบกับผู้โต้วาทีฝ่ายหญิงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาศรีประเสริฐเป็นผู้โต้วาทีฝ่ายหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนาภัย ผลเจริญ เป็นผู้โต้วาทีฝ่ายหญิงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาจันลา เป็นผู้โต้วาทีฝ่ายหญิงค่ะ
ส่วนผมนายพาธรกิติวงศ์เป็นผู้โต้วาทีฝ่ายชายชื่อเล่นชื่อเดียวครับอ่ะ
ส่วนผมนายคงศักดิ์มาลีเป็นผู้โต้วาทีฝ่ายชายครับ
มึงดูรายการแล้วครับ
กับผมเป็นผู้โต้วาทีฝ่ายชาย ชื่อพัชรพลศรีหนอง
ครับเชิญพบกับหัวข้อนะครับผมข้อแรกครับผม จากสถิติผลสำรวจนะครับผู้ชายจะมีอายุสั้นมากกว่าผู้หญิงเพราะผู้ชายมีความใจร้อนและคึกคะนองมากกว่าก็ต่อไปขอเชิญฝ่ายชายนะครับในการแสดงความคิดเห็นนะครับผม
ก็จริงครับที่ผู้ชายมักจะเป็นผู้ที่ใจร้อนมากกว่าเพศหญิงแปะเพราะเป็นว่าแบบ <laughs> ผู้ชาย ผมฟังของเราไม่ครับ ผู้ชายเป็นเพศที่หยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ยอมไม่กับเพศใดครับผม
ส่วนฝ่ายหญิงครับว่าไงครับผม
ค่ะนะคะ ก็มีความเห็นว่าจริงค่ะ เพราะว่าผู้ชายเป็นเป็นแบบว่า คน ใจร้อนเออชอบหญิงในศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้ ทำอะไรไม่ชอบคิดชอบใช้แต่กำลังชอบทำร้ายผู้หญิงแบบไม่ดีเลย <laughs> ค่ะ ไม่อ่ะ
ก็ถูกอย่างที่ผู้หญิงว่าครับ ผมว่า ผู้ชายนี่ใจร้อนมากกว่าครับเพราะมีความเป็นผู้นำสูงชอบคิดอะไรแล้วก็ทำไปอย่างนั้นเลยครับ ไม่ค่อยฟังผู้หญิงหรอกครับ ครับผม
อ่าครับผมสรุปว่า
ผู้ชายตายง่าย
ฝั่งชายนะครับผมเปอร์เซ็นต์สูงมากครับในการเสียชีวิตนะครับผม เพราะในการที่มีความคึกคะนอง เป็น ความใจร้อนของวัยรุ่นนะครับผมผู้ชายก็จะมีฮอร์โมนทางเพศสูงและแรงมากครับผมในการทำเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันครับผมไปครับผม ผู้ชายครับมีความต้องการ ที่ความสำเร็จในการทำงานนะครับผมมากกว่าผู้หญิงครับแต่ฝ่ายหญิงมีความสำคัญคือการที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขครับผมฝ่ายหญิงมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับ
ค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะต้องการมีครอบครัวที่อบอุ่น เพียบพร้อมนะคะ ส่วนผู้ชายมักชอบทำงานไม่ค่อยสนใจฝ่ายหญิงนะคะ
ผมว่าไม่จริงหรอกนะครับ แต่การที่ผู้ชายทำงานที่ไม่สนใจครอบครัวผมว่าไม่ใช่ครับ ผู้ชายทุกคนครับทำงานหาเงินมาให้ครอบครัวครับแต่ผู้หญิงเขาไม่สนไม่รู้เรื่องครับคือเขาไม่เข้าใจอะครับ อ่าครับขอเชิญฝ่ายหญิงครับ
ค่ะนะคะ ผู้ผู้ชายก็ไม่เข้าใจผู้หญิงเหมือนกันนะคะคือว่าผู้หญิงต้องการความสุขความเอาใจใส่ของผู้ชายมากกว่าผู้ชายก็จะมุ่งแต่ทำงานไม่ใส่ใจครอบครัว ก็จะนึกแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ นะครับสิ่งที่ฝ่ายหญิงพูดมามันก็เป็นจริงอยู่บางส่วนแต่ถ้าถามจริงว่ามันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลมากกว่าว่าจะทำงานอะไร บางคนได้หน้าที่การงานดีงานเขาจะมากตามที่เขาเลื่อนขั้นไปสูงกว่าอาจจะไม่มีเวลาดูแลครอบครัว แต่มันก็เป็นที่บุคคลเหมือนกันบางทีก็ไม่ทำงานเลยแต่ดูแลแต่ครอบครัวเดียวมันก็ไม่ใช่อ่ะผมว่ามันไม่ถูกอ่ะ ใช่ไหม
ครับสรุปในหัวข้อนี้นะครับคือ ผู้ชายก็จะมี จะมีความมุ่งเน้นไปในเรื่องการงานมากกว่านะครับส่วนผู้หญิงก็จะมีความมุ่งเน้นในเรื่องการมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากกว่านะครับต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่จะทำของตัวเองนะครับ สรุปคือ ผู้ชาย ก็มีความทัดเทียมกันนะครับในข้อในเรื่องนี้ มาพบกับหัวข้อที่สามเลยนะครับ ผู้หญิงมีสมองเล็กกว่าผู้ชายแต่สมองทั้งสองซีกกลับทำงานสัมพันธ์กันมากกว่าผู้ชายจริงหรือไม่ครับ ขอเชิญผู้ชายครับ
จริงผู้หญิงเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนกว่าผู้ชาย
จริงครับเพราะว่าผู้หญิงนั้นเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ชายแต่ถ้าถามเรื่องมันสมองนี่ผมผมเชื่อว่าผู้หญิงนี่เขาเป๊ะกว่าผู้ชายครับ เพราะว่า ผู้หญิงนี่เป็นเพศที่ ประณีตประนอมละเมียดและก็ละไมสูงกว่าผู้ชายผู้ชายเป็นพวกที่เพศแบบ ใช้แต่พลังนะครับแต่ผู้ชายเรื่องสมองนี่ต้อง ยกให้ผู้หญิงเลยจริงๆนะ อ่ะฝ่ายหญิงครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ แล้วก็มีความคิดมากกว่าผู้ชายผู้ชายก็ใช้แต่กำลังค่ะไม่ค่อยมีความคิดไม่ค่อยใช้สมองสักเท่าไหร่ค่ะ
คุณว่าผมไม่มีสมองหรือยังไง ความคิดของผมมันยิ่งใหญ่นะ
ขนาดไหนอ่ะ
ผมคิดว่าผมมีมันสมองมากกว่าพวกคุณคุณอีกนะครับ จริงไหมครับคุณเพื่อน
จริงครับผู้ชายถึงจะมีกำลังแต่ก็มีสมองไปด้วยนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้กำลังอย่างเดียวก็มีความสามารถคิดวิเคราะห์ในด้านต่างๆได้เหมือนกันนะครับผม
นะครับผมผม ผลสรุปในการโต้วาทีในหัวข้อนี้ครับผม ผู้หญิงนะครับผมถึงจะมีมันสมองที่เล็กกว่าผู้ชายนะครับผมแต่มีความ ละเมียดละไมในการทำงานนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปฝั่งชายอาจจะคิดไปอีกแง่นึงครับผมแต่ฝั่งหญิงมีความละเอียดอ่อนในการคิดและพูดจานะครับผมสรุปแล้วมันสมองของเรามีความเท่ากันนะครับผมอยู่ที่ว่าจะใช้มันยังไงนะครับผมต่อไปครับข้อต่อไปครับผมผู้ชายจะเจริญเติบโตและก้าวหน้าสู่ช่วงวัยรุ่นได้ช้ากว่าผู้หญิงจริงหรือไม่ใจหรือนิ่งขอเชิญฝ่ายชายครับผม
จริงครับ เพราะฮอร์โมนผู้หญิงนี่จะมากกว่าผู้ชาย ซึ่งทางสหรัฐอเมริกานั้นได้ จริงๆอันนี้คืออันนี้คือประเด็นจริงๆนะครับฮอร์โมนผู้หญิงนี่จะมากกว่าผู้ชายสองเท่าหรือสามเท่าผมก็ไม่รู้และ ถ้าพูดถึงก็ว่า ผู้ชายเนี่ยอายุถ้าเป็นสมัยนี้เขาไม่แก่เหมือนสมัยก่อนสมัยนี้ผู้ชายนั้น จะมีน้ำอสุจิในอายุประมาณสิบสองปี สิบสองปีจริงๆครับแต่ผู้หญิงสมัยนี้จะเป็นเมนโอ้ป ห้า ป ห้าก็เป็นเมนแล้วครับเดี๋ยวนี้ ลูกพักประจำเดือนนะครับ ประจำเดือนซึ่งผู้หญิงนี่
ขอโทษครับที่ฉันพูดหยาบ
ขอโทษที่ใช้พูดหยาบนะครับผมไอ้นี่มันหนัก คือสรุปคือฮอร์โมนผู้หญิงนี่จะแรงกว่าผู้ชายครับเปรียบเหมือนกับว่า ใช่ช่วงวัยนั้นผู้หญิงเขาเลยได้บอกว่าแก่กว่าผู้ชายครับ
จริงไหม
เชิญเข้าไป
ผู้ชายมีความเจริญเติบโตช้ากว่าผู้หญิงเพราะว่า ผู้ชาย จะมีฮอร์โมนน้อยกว่าผู้หญิงค่ะ
คุณรู้ได้ไงครับ
เคยเห็นแล้ว
ก็ เรียนมาค่ะ
เคยเห็นแล้วครับ
เคยค่ะ
วิชาอะไรครับ
สุขศึกษาครับ
สุขศึกษาค่ะ
ใครสอนครับ
อาจารย์นพพรครับ
อาจารย์นภาพรค่ะ
อ๋อพอดีผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะครับ
ไม่ค่อยเข้าเรียนเหรอคะ
ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ
ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเข้าเรียนคะ
อ่าขอเชิญอาจารย์ครับ
สรุปสรุปสรุปบนบนสรุป สรุปก็
ครับผมผลสรุปในข้อนี้ครับผมฝ่ายหญิงครับทางด้าน ในการเจริญเติบโตนะครับผมมีความพัฒนาได้เร็วกว่าผู้ชายนะครับผมในการช่วงอายุเวลาในแต่ละวัยนะครับผม ในการที่จะเติบโตพัฒนาฮอร์โมนต่อไปครับผม ต่อไปครับผม ผู้หญิงนะครับผม จะเมาง่ายมากกว่าผู้ชายจริงหรือไม่ครับผมขอเชิญฝ่ายชายครับผม
ที่คุณถามมาว่าเมาง่ายกว่าผู้ชายใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าในประเด็นนี้คือเรื่องจริงแต่ถ้าเทียบกับสมัยนี้นั้น เหลวแหลกสิ้นดีครับผู้หญิงสมัยนี้เที่ยวกลางคืนเก่งกว่าผู้ชาย ในร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประเทศไทยนั้น
ไปเจ็ดสิบ
เอาไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ผู้หญิงแล้วครับ
ผู้หญิงมันก็ไม่จำเป็นต้องเที่ยวเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ
มันก็ไม่ใช่ทุกคนครับแต่คุณจำไว้เลยว่า
แต่คุณเหมารวมนี่คะ
ผมไม่ได้เหมารวมขึ้นชื่อผู้หญิง
ใช้คุณใช้
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆต้องฟังกันด้วย
คุณฟังผมก่อน ผู้หญิงนั้น หกสิบ หกสิบห้าล้านคนในประเทศไทยมีผู้หญิงมากกว่าตอนนี้และทุกวันนี้ผู้ชายที่เที่ยวเก่งยังยอมผู้หญิงบางคนเลยเพราะโดนผู้หญิงบางคนมอมเหล้ามาอันนี้จากเอามาจากทีวีพูเพราะว่า ผู้ชายที่เที่ยวในผับทุกวันนี้กลายเป็นผู้ชายที่โดนมอมเหล้าที่โดนผู้หญิงมอมเหล้าแต่สมัยก่อนคือผู้ชายต้องมอมเหล้าผู้หญิงสมัยนี้กลายเป็นผู้หญิงมอมเหล้าผู้ชายพอมอมเสร็จแล้วพาเข้าโรงแรมจริงครับ
ผมเราแล้วไปไหน โรงแรมแล้วไปไหนครับ
ขอเชิญเพื่อนผมตอบ
ผมว่า เอ่อที่ว่าผู้หญิงเมาง่ายผมว่ามันใช้กับผมไม่ได้ครับเพราะผมสามแก้วผมก็เมาแล้วครับผมเมาแล้วผมหลับครับ ผมคออ่อนครับอ่าเขาเจอฝ่ายหญิงครับ
ฝ่ายหญิงครับ
ก็ผู้หญิงเมาง่ายกว่าผู้ชายจริงค่ะแต่ว่า
เฮ้ยใส่แรงๆใส่แรงๆ ใส่แรง
ใครเปลี่ยนช่อง
ผู้ชายมักแบบเวลาผู้หญิงเมาใช่ไหมผู้ชายก็จะชอบมอมเหล้าอะไรอย่างนี้พาเข้าโรงแรมแล้ว
ๆไปทำไมอ่ะ
อะไร
ผมไม่เคยเข้าพาเข้าโรงแรมหรอกครับกับ
มันก็บางคน
เอากาต๊อบครับกาต๊อบครับไม่ใช่โรงแรมครับ
แต่เข้าไป
ผมไม่รู้หรอกแต่ผมไม่ผมไม่เกลียดผู้หญิงหรอก
แต่ได้ข่าวว่าเปียวเคยพาผู้หญิงเข้าโรงแรมไม่ใช่
ผมไม่เคยพาผู้หญิงเข้าโรงแรม
แน่ใจเหรอคะ
ผู้หญิงพาผมเข้า
แน่ใจเหรอคะ
พอเสร็จแล้วผมไม่ได้จ่ายตังค์ผู้หญิงจ่ายตังค์
แน่ใจ
แน่ใจครับเพราะผมไม่มีตังค์
โคตรสุภาพบุรุษเลยค่ะ
กำลังโต้วาทีเรื่องเมาง่ายกับเมายากอยู่นะครับอะไรกัน
ขอบคุณ แต่ผมว่าผู้หญิงก็เมาง่ายครับ
จะปีกันมากครับข้อนี้
อ่าให้คณะกรรมการสรุปครับ
ผมไม่ยอม ผม
ผมยอมครับ
ผลสรุปในข้อนี้ครับผมที่ว่าผู้หญิงจะเมาง่ายกว่าผู้ชายนั้นผมว่ามันแล้วแต่คนนะผมอยู่ที่การวางตัวในการดื่มในแต่ละครั้งนะผมว่าคนเรานั้นจะบริโภคแอลกอฮอล์มากเพียงไรนะครับผมในการ
ใช่ ถูก
ข้อข้อนี้นะครับผมฝ่ายหญิงและฝ่ายชายมีข้อที่แบบใกล้เคียงกันมากผมเพราะสมัยนี้ในปัจจุบันนี้ครับผม การดำเนินงานชีวิตในทุกวันนี้ครับผมเปิดกว้างมากขึ้นครับสังคมเปิดอะไรเปิดทุกอย่างเปิดผมสรุปว่าข้อนี้ก็มีความที่เท่าเทียมและใกล้เคียงครับผม
มันเปลี่ยนไปครับ
ผลสรุปในการโต้วาทีในหัวข้อนี้ครับข้อแตกต่างระหว่างชายกับหญิง ในแต่ละข้อนั้นผู้ชายกับผู้หญิงมีความแตกต่างที่แตกต่างกันอยู่แล้วครับผม ในทุกวันนี้มีความเท่าเทียมกันและเสมอภาคครับผมเรื่องบางเรื่องผู้หญิงอาจจะมีความ ดีกว่านะครับผมว่าในแต่ละเรื่องนั้นผู้ชายอาจจะมีทั้งด้านดีและด้านลบนะครับผมส่วนต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตในการ ดำเนินชีวิตผมสรุปแล้วนะครับผมความเท่าเทียมกันทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมีความเท่าเทียมกันและเสมอภาคกันครับผมขอบคุณครับ ขอจบการสนทนาในการโต้วาทีครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ